สวัสดีครับ พบกับรายการท่องเที่ยวกินพักกับผมนายซิน ในรายการ Cinbat Ontour วันนี้ถือเป็นเทปแรกนะครับที่เราจะได้ออกไป ทัวร์กัน เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ทำให้หลาย ๆ อย่างต้องหยุดชะงักลงไป การท่องเที่ยวยุคใหม่ยุค New Normal เว้นระยะใส่แมส แล้วก็ล้างมือบ่อย ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างตามชมกันครับ ครับเราก็มาถึงที่แรกแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจะพามาเที่ยววันนี้ก็คือ ตลาดโบราณนครเนื่องเขต อยู่ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราขับรถมาจาก แยกมีนบุรีประมาณ30 กิโลเราก็จะมาถึงซึ่งระยะทางก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไป เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าในตลาดเป็นยังไงบ้างที่นี่เขาก็จะมีจุดลงทะเบียนเช็ค ความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาลงทะเบียน ให้เรียบร้อย เช็คอุณหภูมิ เราก็จะเดินเข้าไปเที่ยวชมกันด้านใน ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ร้านจะปิดซะส่วนใหญ่นะครับจะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับที่ผมขึ้นมายืนก็จะเป็นคลองนะครับด้านหน้าผมที่ตรงไปนู่นก็จะไปถึง จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเส้นทางคลองนี้ พระเทพเคยใช้เป็นเส้นทางเสด็จนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะวิ่งเข้ากรุงเทพไปถึงคลองสามวานะครับ ตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะครับก็เป็นตลาดโบราณที่ ยังคงสภาพของบ้านโบราณอยู่ ทั้งสองฝั่งคลองนะครับก็จะมีร้านอาหารหลายๆอย่างมีร้านกาแฟก๋วยเตี๋ยวข้าวขึ้นชื่อที่นี่ก็น่าจะเป็นกุ้ยช่ายนะครับ ที่หลายๆคน น่าจะมาลองชิมกัน วันนี้เราพลาดนะครับพลาดชิมก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่ขึ้นชื่อของตลาดโบราณนครเนื่องเขต เราก็เดินมาถึงร้านขนมปังครับปังจีจ้ามีขนมปังอบกรอบ ไส้หลายๆไส้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีทำของเขาดูว่า เขาทำกันอย่างไรนะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองชิมดู ชิมได้ครับชิมได้ กรอบครับกรอบ หอมอร่อยอันนี้เป็นไส้น่าจะเป็นไส้อันนี้ไส้อะไรครับ พริกเผาไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองชมกันดูว่าวิธีทำของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อยู่ที่นี่มานานยังครับ
ถ้าเปิดร้านก็ประมาณ 8-9 ปีอะค่ะ
สูตรนี้เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นเอง
ทำงาน ใช่ค่ะ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่ะ แต่ถ้าเกิดนักขัตฤกษ์ก็จะน้อยหน่อย ร้านค้าก็จะเปิดน้อยหน่อย เราก็จะหั่น อันนี้คือที่หั่นแล้ว ก็รอใส่ถาดแล้วก็เข้าอบค่ะ
อ๋อแล้วเข้าอบอีกทีหนึ่งถึงจะออกมาเป็น ขนมปังกรอบนะครับ เมื่อมาชิมมาดูวิธีทำแล้ว เดี๋ยวเราซื้อติดกลับบ้านกันนะครับ ที่นี่ราคากันเองนะครับ ราคาไม่ได้สูง ราคาไม่ได้แพงหยิบจับได้ ของอร่อยหาซื้อได้นะครับ ปังจี้จ้าครับ เราเดินมาเจอ3สี่แยก บรรยากาศในร้านนี่ตกแต่งได้ คลาสสิกดูโบราณมากนะครับ เราเดินเข้ามาด้านในนะครับ ที่นั่งอะไรดูดีไปหมดเลยนะครับ ดูเป็น ธรรมชาติชิลๆ สวัสดีครับ อันนี้ขายเป็นกาแฟอะไรครับ
กาแฟโบราณ
โบราณนะครับ โบราณสูตรของเราเองป่ะครับ อันนี้ชื่อร้านสยามสี่แยก เปิดมานานยังครับที่นี่
10 ปี
10 ปี งั้นผมขอกาแฟโบราณ เป็นกาแฟร้อน
กาแฟจะใส่นม
อ่ะฮะ
ถ้าเป็น ยัวโอยัวจะใส่น้ำตาลหรือว่ากาแฟล้วนๆเลยก็ได้
โอ้เยอะ
แล้วแต่สั่ง
เป็นกาแฟใส่นมดีกว่าครับ
ได้
ฝีมือการคนของผมนี่เสียงนี่จะดูมาตรฐานนะครับ เพราะว่ามือชงเก่า ขออนุญาตถอดแว่นนะครับ กาแฟโบราณนะครับ เวลาจับก็ระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะร้อน รสชาติเข้มข้นครับ นมนิดนึงกำลังดี ไม่หวาน แล้วก็ไม่ขมจนเกินไป ก็แวะมาชิมร้านกาแฟที่ สยามสี่แยกนะครับ เป็นรสชาติกาแฟโบราณล้วนๆ ไม่เปรี้ยว รสชาติดีครับ เป็นผงกาแฟโบราณนะครับ ที่เขาจะใช้ผสมรสชาติ เมื่อก่อนกาแฟโบราณนี่บางที่จะออกรสชาติเปรี้ยว เพราะว่าจะใช้มะขามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะออกเป็นรสชาติเปรี้ยว แต่ที่นี่จะไม่มีจะเป็นรสชาติ กาแฟไม่มีเปรี้ยวเลย
จะ คั่วกับน้ำตาลคั่วไหม้
ครับ รสชาติดีครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ได้มาชิมกาแฟ โชคดีด้วยที่เปิดวันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมแวะมาใหม่
วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ครับ
เสาร์อา
โอเคครับ เราก็มาถึงแล้วครับ กุยช่ายนะครับ กุยช่ายตลาดโบราณนครเนื่องเขต สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
บ ครับชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านกุ้ยช่ายเจแอลค่ะ
กุยช่ายเจแอลนะครับ
ครับ
กุยช่ายที่นี่ผมได้ยินชื่อมานานแล้ว วันนี้ต้องมาชิมดู
งั้นชิมก่อนไหมคะ
ได้ไส้เป็นไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
เป็นมีไส้ผักกุ้ยช่ายแล้วก็ไส้เผือกแล้วก็ไส้กะหล่ำปีค่ะ แต่วันนี้มันขัดตะเลิกเล็กก็จะทำน้อยหน่อย
อ๋อ ขายทุกวันไหมครับนี่
ขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ขายตลาดนัด แล้วก็เสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเฮียลองชิมสักสองลูกก่อนไหม
อย่างครับขอดูวิธีทำก่อนเลยครับ
เอาได้
<laughs> ว่าทำยังไง
ได้
อ๋อการปั้นแป้ง
ใช่ค่ะ สมัยก่อนจะทำตัวสีชมพูไหว้เจ้า
ครับ ของเราพอปั้นปุ๊บเราก็จะมีเครื่องบดเราไม่ต้องมาแป๊ะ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 
ใช่
ใช่ไหมครับมันก็จะเร็วขึ้น
ใช่ เมื่อสมัยก่อนจะทำกันแบบนี้ค่ะ
<laughs>
เนี่ย
ครับ
สภาพนี้ เนี่ย
ครับ
นั่งรัวอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
ใช่ไหมครับมันก็เลยดูไอ้นี่เดี๋ยวนี้เราพัฒนาขึ้นมา
ใช่ พัฒนาใช่ เอาที่ทับกล้วยค่ะ
ใช่อ๋อ
ขายมา 13 ปีปีนี้แล้วค่ะที่ตลาดเปิดนะคะ ตลาดเปิดมา 13 ปี
ตลาดเปิด13 ปี
ใช่ ปีนี้เข้าปีที่ 13 มีให้ชิม ถ้าใครยังไม่เคยกินหนูจะให้ชิมก่อนพี่ แล้วเราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไง เราได้คุยถูก
ครับ
เดี๋ยวจะบอกแม้อร่อยๆไปแล้วมันไม่อร่อยอย่างที่เขาว่าเขาจะว่าเราได้
ขอบคุณมาก
ชิมเลยชิมเลย กินหลายๆคน
ไส้นี่เนื้อแน่นมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมดู ว่ารสชาติ
ได้รู้ว่าเป็นยังไงพี่ อย่าไปเชื่อคำคุย คำคุยมันโดนย้อมแมวมาเยอะ
แป้งนิ่มครับ มือไม่ติดของ นี่ รสชาติที่ใช่ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง เราเคยชิมแต่กุ้ยช่ายที่อื่นที่เขาว่าขึ้นชื่อ เรามาเจอกุ้ยช่าย
ไม่ขึ้นชื่อ
โบราณ นครเนื่องเขตนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้ามาแล้ว ต้องไม่พลาดนะครับกุ้ยช่ายที่นี่รสชาติ อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
35 3 กล่อง 100จ้ะ
35 3 กล่อง100มีโปรโมชั่นด้วย ตอนแรกว่าจะสั่งกล่องเดียวพอได้ยินโปรโมชั่นเลยต้องสั่ง3 กล่อง
พี่สาวมาสั่งเพิ่มเป็น12
ครับ ย้อนวันวานเที่ยวตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะครับ สวัสดีครับคุณยาย <laughs> ทำอะไรครับ
ค่ะหอมเมี่ยงค่ะ
อ๋อห่อเมี่ยงคำเหรอครับ
ค่ะ
ขายไงครับเนี่ย
ขายไม้ละ10 บาท
ขอดูคุณยายวิธีทำหน่อยนะครับ
ค่ะสมุนไพรค่ะ
เป็นสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำเมี่ยงคำของคุณยายดูนะครับ
ค่ะ
เครื่องมีครบนะครับมีมะพร้าวคั่วมีหัวหอมมีถั่ว
ค่ะมีครบ ค่ะ
มีกุ้งแห้งมะนาวแล้วก็มีขิง นะครับอันนี้ใช้ใบเชื้อพลูใช่ไหมครับ
เป็นสมุนไพรไทย ใบเชพูค่ะ
ใบเชื้อพลูห่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว นะครับ ใบเชื้อพลู กลิ่นใบเชื่อพูแล้วก็ เครื่อง ครบนะครับอยู่ในนี้ รสชาติกำลังดีนะครับ มาตลาด นครเนื่องเขตก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ เมี่ยงคำอยู่ขวามือนะครับก่อนขึ้นสะพานทางเข้าตลาด แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับเทปนี้ เราก็คงจะจบการท่องเที่ยวทริปพาเที่ยวตลาดโบราณนะครับนครเนื่องเขตแห่งนี้ กันในวันนี้เท่านี้นะครับนครเนื่องเขตก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับปักหมุดมาแล้วขับมาตามแผนที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจบที่ตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนกันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับตามกันมาครับ